นี่ เอ เข้าแล้วได้ยินเสียงแล้ว มาแล้ว แตก แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสองแตกสามโอ้โห ตอนนี้ PB Eazy Shop ก็มีบริการปั๊มแรง อาร์ โอ วี นะผมใครที่สนใจปั๊มแรง อาร์ โอ วี สามารถไปดูรายละเอียดหน้าเว็บ PB Eazy Shop ได้เลยนะผมหรือสามารถทักไปแฟนเพจเขาได้เลยนะครับผม
บี เอ็ม ไก่ยืน pb ราคาถูกสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บบริการปั๊มยศปั๊มฉายาและปั๊มเงินแนะนำเว็บนี้เลยบริการไก่ยืนแปดตัวสะดวกและรวดเร็วมีผู้ใช้บริการแล้วกว่านับไม่ถ้วนหากลูกค้าเช่าไก่เกินสามชั่วโมงขึ้นไปมีบริการยิงไก่ให้ฟรีลูกค้านอนรอกระดิกขาได้เลยครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาเอ่อ เล่น pb กันนะครับผมนี่โดย pb เนี่ยมีโหมดใหม่แล้วนะครับนี่โหมดลงแรงนะผมนี่เห็นหรือเปล่า นี่เข้าไปดูเลย นี่หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะแต่ผมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาเกียนมาโคนะผมนี่ซึ่งผมมีเมาส์มาโคอยู่และนี่ เมาส์ของ Street Series นะผมของ Dota ทู เนาะนี่เมาส์นี้ก็ราคาประมาณพันจิตนะครับแต่ผมได้มาฟรีๆแล้วผมนะผมไม่บอกว่าผมได้มายังไงนะโอเคดูนะเห็นไหมสับสามหนึ่งเองเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะมาเกียนลงแรงนะผมนะ นี่ผมจะใช้ลูกซองยิงเนาะเกียนลงแรงนะผมลงแรงโดยใช้มาโคนะผมดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ pb เนี่ยผมคิดว่าโหมดโหมดมันน้อยไปนะครับ จี เอ็ม ก็แบบเออเอาปืนมาขายอย่างเดียวเลยไม่ เพิ่มโหมดอะไรเลยนะผมคนก็แบบไม่ค่อยมีจะเล่นเนาะไม่ค่อยเล่นอยากเล่นนะครับเพราะว่าโหมดมันน้อยเนาะ นี่มีเอาปืนอัปเดตมาขายอย่างเดียวอย่างเงี้ยเออคนก็เบื่อนะครับผม ดูนะ โคตรเร็วเค เดี๋ยวรอเลยรอรอ มาแล้ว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  ไปแล้วหนึ่งตัว ออกมาดิเพื่อน อะไรทำไมมันจะง่ายได้ขนาดนี้
Helmet protection.
โอ้โหเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้
Double kill.
แตก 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 <laughs> หลายคนก็แบบเออ พี่เล่นมาโคทำไมไอ้กากนี่จริงมึงสับสด เออผมเคยทำคลิปแบบว่าสับสดให้ดูแล้วเนาะหลายคนก็ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับคลิปเก่าๆของผมเนาะที่ผมสับลูกซองสดๆนะครับ แตก สวยไปสวย ต้องให้พระเอกเอาจริงอีกแล้ว ผมขี้เกียจเอาจริงครับผมเดี๋ยวเด็กกระโปงจะร้องเอา แตก โอ้โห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 เต็มเลยเว้ย โอ้โหหลบคนเทพโอ้โหหลบคนเทพหลบคนเทพ โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ
Double kill.
ทีละตัวนี้กูไม่ไหว น้อยๆหน่อยเพื่อน
Triple kill.
แตก <laughs> ช่วงนี้พูดแต่แตก เดี๋ยว
Bomb has been planted.
โอ้โหไม่สวยแตกแตก เกียรมาโคยัดเค นี่เยาะเย้ยมาหน่อยเยาะเย้ยมาหน่อย
Okay, let's go.
เมื่อกี้ยังไม่เอาจริงครับผมนะ เมื่อกี้ผมยังไม่เอาจริงครับอย่าเพิ่งตกใจไป
Yeah.
นี่เอเข้าแล้วได้ยินเสียงแล้ว มาแล้ว แตก แตกหนึ่งแตกหนึ่ง นี่หมอบหมอบไว้ วิชิบหายแล้ว แตกสองแตกสามโอ้โห นี่ได้ได้เวลาใช้ของเกรียนแล้ว ได้เวลาใช้ของเกรียนแล้ว แตกสี่โอ้โห เนี่ยไม่รู้ทำไมเนี่ยเวลาผมลงแรงก็เจอแต่พวกไก่ๆอ่ะ นี่ถ้าเป็น อาร์ โอ วี เนี่ยกูเปิดไมค์ด่าแล้วเนี่ย
Yeah.
โอ้โห ลงเล้งก็เจอแต่ไก่เนี่ยดูดิผมทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยคนอื่นไม่ทำอะไรเลย นี่มัน
Bomb has been planted.
มันหลบตรงนี้ก็เสร็จพี่สิครับ โอ้แพ้แน่นอน
Double kill. Headshot.
<laughs> นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แตก มาอีกตัวนี้มาอีกตัวนี้ ไม่ขึ้นกูปาลูกโป่งนะ นี่
Double kill. Triple kill.
สวยพี่สวย เย็ดเคลงแรงมีการเล่นลูกโป่งด้วย แลกเปล่า แลกเปล่า นี่ยิงถังยิงถังแม่งเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอออันนอมีโดนมีเอโห <laughs> มึงเจอสัตว์มึงเจอของโคตรมหาเกียนนี่ไงโอ้โห แน่ไม่รู้ไม่รู้เค เห็นแว่วแว่วว่ะ แตก
Double kill.
<laughs> ลูกโป่งไหมจ๊ะบริการปลาเคลี้ยงถึงมาหน้าบ้านเลยจ้ะ <laughs> นี่แหละเราไป ไปลอยหลังไปลอยหลังไม่ใช่ลอยหน้าลอยหน้า นี่ไงลอยหน้า
Oh! Oh my god!
นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ไอ้อ้วน อันเน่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 เน่เน่อันเน่อันเน่อันเน่ โอเคครับผมผมก็ต้องขอเล่นการเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับเนี่ยใครที่อยากไปลงแรงเนาะเออตอนนี้ pb ก็มีโหมดลงแรงนะครับก็ไปสามารถลงแรงได้เนาะมีสองแรงนะครับนี่อันนี้ก็คือโหมดลงแรงแบบยศสามเพชรขึ้นไปเนาะนี่จะเจอแบบพวกโหดๆนะแรงเนี่ยเออแต่แรงเนี่ยแรงธรรมดาของผมก็คือแบบ เอ่อยศกันโหลกยัน จี เอ็ม นะฮะเจอเจอจะเจอยศทุกจะเจอทุกยศนะครับ ไอ้เหี้ยลิ้นพัน ส่วนมากก็ไก่ไก่จะอยู่ไก่จะอยู่แรงนี้นะครับแต่ว่า คนโหดๆก็จะอยู่แรงนี้นะครับนี่ โอเคผมมีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมกดติดตามตรงนี้ได้เลย กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดเม็ดแรกนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็มีกลุ่มแล้วนะผมกลุ่มใน Facebook นะผมเออชิวๆว่าผมกลุ่มแบบ ซื้อขายได้นะครับผมแต่อ่านกฎของกลุ่มนั่นนะครับผมใครที่สนใจเข้ากลุ่มนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้เออลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะผม